ดึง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 
พุ่นนะ
อย่าตีกันได้อลูกเอาลงมา
ดึง ข้างหลังคือปักโบงามแต่ว่า
ใส่
คนคนหัวไอ้สี่ถึงน้ำเนาะ
ใส่เออเออ
โอ้ย
พุ่นพุ่นอยู่พุ่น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 แม่ลูกพุ่น
ยามจังสิมากๆที่เครื่องบินก็ได้
ยัง ยังสิพาเพิ่นมาเบิ่งเครื่องบินพี่น้อง
บ่แม่นบ่แม่นพ่อ บ่แม่นพ่อสิซื้อเครื่องบินซะบ่
ปวดแขนละบาด
เอาเอา
นี่ล่ะ
จ้า
เดี๋ยวไปจ้าเองกันนะ
อืม คันพาขึ้นเครื่องบินนี่คือสิตื่นเต้นคัก
อืมย่านถ้าให้ล่ะ
ต้องนำพาสปอร์ตแล้วค่ะ
อืม
เป็นนะเอาขับไป
เอาเอาเอา
ไหวบ่ไหวบ่อีพ่อไหวบ่
เอาเอานั่งเออเอามาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายกูตายตายกูตายเมื่อแห้งอีหลี
ทางใต้ก็เอาเราดิทางใต้ก็ไปแล้วเอา
โอ้ยแม่สิปิดประตู
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแต่เสียง
ใส่
มาแต่เสียง
เครื่องบินพุ่นพุ่น
อยู่ไหน มีแต่เสียง อยู่ไหน
โอ้ยใต้แท้ๆใต้แท้ๆดูบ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 ูพุ่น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 บาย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 เร็วบายบายพุ่นแม่ลูก
บ๊ายบายก่อน
พุ่น
บ๊ายบายยังลูก
บายบาย
โอ้บ๊ายบาย
บายบายไปแล้วเออบายบ
ว้าวอันหนาว
บ๊ายบา
าย
ย
อันหนาวก็คิดได้
โอ้ยเขาไปฮอดประเทศใดแล้ว
โอ้
เออ
โอ้ย ไปถึงไหนแล้ว
เอาไปฮอดประเทศใดแล้ว
โอ้ เพิ่งเพิ่นเพิ่งนั่ง
ว้าวว้าว
อะ
เออเออเออ
อืม
เขาไปแล้วไปแล้วลูก
ผมกับงอนแล้ว
อืม ผมสวย ยักษ์โศกพร้อมหมดนี้เนี่ย ยักษ์โศกน้อยๆเหมือนสาวเกาหลี
จะไปไหนจะไปไหนลูกจะไปไหน เออบายบายฮึบฮึบ
เออเอาไปหาประวิตรมันจะไปหาประวิตรมาอีกบ่นี่หึ
สามสิบนาที
สามสิ
ไม่ไม่ถึงสามสิบซ้ำ
โอ้ยสามนาทีก็มาเลยล่ะ
ฮะ
สิบยี่สิบนี่แหละ
ดอกไม้ มันเปื้อนลูกมันเปื้อน
คุณน่ะอะเอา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 
เอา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 
ไปลงแค่เดียว
เอาเอาอุ้ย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 
คุณนะเอาเอาเข้าไป เอาเข้าไป
ว้าว
จะเอ๋
คุณน่ะคุณน่ะ
ว้าว ว้าว
คุณน่ะโอ้ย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 